กันหลาย ควบคุมสติกับบ่อยู่
ตื่นเต้นบ่เย้ยตื่นเต้นบ่
ย้อน โอ้ยนุ่มโจเจ้าคือคักคือเนเถอะ
สวีดัสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องลา
สบายดีครับ
สบายดีจ้า
พี่ดอกอ้อทุ่งทองครับ
ใหญ่อย่า
มวนบ่พี่น้องมวนบ่ โดนพ่อกันเย้ย
มื้อนี้หัวหน้าข่อยมาแต่งตัวรอแต่ว่า
จ้า
รอ
รอ
ฮะ เมียเก่าบ่
บอกหัวเก่า
ผัว ใครเป็นผัวเก่าเจ้าบ่
ว้ายไปวิ่ง
ที่รัก เรามันรักกันไม่ได้ดอกที่รักเพราะว่าเรามันคนละรุ่น ฮะพกหาแล้ว บุญวาสนาพามาพ่อสาวเท่า ตกหลุมหักเจ้าตั้งแต่แรกเห็น ขอสิได้บอกละขอเป็นบอยเฟรนถ้าหากเนื้อเย็น ยังบ่มีใคร สังเอิญสาวเท่าและเครียดซะเนี่ย ขอเสียงผู้สาวเกิดก่อนเนี่ย
เฮ็ดจังไดเนาะมาผู้บ่าวรุ่นน้องเด้
ยังว่า
ดีกรีลงคอ
เอาละ
เสียงไว้ใส่น้อลูกนี้
เอาละ
มาจีบมาเฟียบ่ย่านเมียโอสันบ่ น้องแห้งโสดอยู่ คันหลงคารมคนหล่อไผสิรับผิดชอบน้อง อีพ่อคนมีครอบครัว แมนบ่เอื้อย ย่านเล่าตัวให้เอื้อย ใจสลายด้วยเนี่ย
ไม่ใช่หรอก เจ้าขิวมากก้นทุกข่อยบ่
ตัว แมนบ่โอ้ยหลับได้ว่าสั่นเฮ็ดจังใดผู้สาวเฒ่าว่ารับได้เจ้ามีเมียก็สร้างว่าสั่นว่า
ข่อยบ่กล้ามา แต่งตัวปันบอยแบน
เหตุจังไหน ความมักความหัก
แม่น
จ้า
มันปฏิเสธกันไม่ได้ดอก
จ้า
ถึงจะได้คนหักแม่นสิมีเมียมีเมียผัวกันตามแต่หวังว่าหวังจะเขาสองคนเข้าใจกันกับพ่อแม่นบ่
ไปมากไร วัดซ่อนกระล่มคงไข่หัวหน้ากูให้
บ่แม่นรอธรรมดาเด้คารมดีอีกต่างหาก
อ่า
ฟ้ามืดก็คงสิบ่โดนดอกเนาะ
แม่
หวังว่าความหักสองเฮาคงสิมีความหวังเนาะ
เมื่อนี้บุญมาพอกันแล้วเด้ หลายปีบ่ได้มีโอกาสได้มาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อนี้บุญวาสนานำพามาพอนุ่มโจ
มื้อนี้ เสียงไผละสู
เสียงลูกสาวเจ้าสงสัยสิบ่ได้จีบกันดอกแนวนี้
ไปไปกันเด้อ
เออ
ปะนะ
ลูกสาวเจ้าเครียดแล้วน้องอุ๋งอิงเครียดแล้วบาดเนี่ย
ออไห้แล้ว
ฮะ
อุ๋งอิงไห้แล้ว
ให้ย้อนหยังล่ะ
โอ้ยข่อยบ่เจียวแล้วข่อยบ่เว้าแล้ว
พ่อโจจีบสาววะ ลาเห็นอยู่ในไลฟ์สดอยู่ไหน
จัดการเลย จัดการเลย
ลาอยู่ในเต็นท์ ลาเห็นอยู่ไหน
เอารถอีหลา คนเบิดวงมีมึงเหรอ เอาได้ผู้เดียว
ไลฟ์สดอยู่นี่แหม
พอทำท่า พอทำท่าซื่อๆ
บ่ได้ บ่ได้แล้ว บ่ได้แล้ว
ตายแล้วบัดนี้ แม่ดอกอ้อก็คือสิบ่ได้แล้วเนี่ย มันผิดศีลห้าแล้ว จีบกันบนเวทีนี้
เอา
เคลียร์เรียบร้อยแล้ว เคลียร์เรียบร้อยแล้ว
เคลียร์เรียบร้อยแล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปซ้อแม่นุช พะนะ อย่าบอกให้ไปฟัง เจ้าแม่นุช แม่นุชเพิ่นบ่ได้เบิ่งไลฟ์สด
เออ
ลาบอกแม่นุชไหน
แม่นุช แม่นุชเบิ่งสวย
ขอจับมือนี่นะลูก ขอจับมือนี่ สวดให้ดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ช่วงนี้มีซิ